มาต่อ Crytal Puzzle น้อง No Face กัน น่ารักจริงเลย น้องจะมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ชิ้นนะ มาเริ่มกันเลย น้องต่อง่ายนะ เพราะว่าน้องเป็นชิ้นกลมๆนิดเดียวเอง แล้วก็มีแผ่นอธิบายด้วยว่าต้องต่อชิ้นไหนตรงไหนบ้าง ได้มือมาแล้ว ใส่น็อตเพื่อยึดน้องไว้ ได้หน้าน้องมาแล้ว ทีนี้เราก็มาประกอบฉากกันได้เลย เสร็จแล้ว